Perspective ห้องดั่งประสงค์ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราให้ guest สุดพิเศษสองคนมาร่วมบอกเล่าสะท้อนตัวตนและไลฟ์สไตล์ของพวกเขาผ่านห้องหนึ่งห้อง
ผมว่านี่คือจุดที่ผมรู้สึกผม happy มากนะครับ
มันเป็นห้องที่สร้างความสุขได้แล้วเราก็สามารถใช้เวลาอยู่ร่วมกับสมาชิกในบ้านได้ด้วย
ภายในเวลาที่จำกัด
แต่ละขั้นตอนเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างเร่งรีบนะครับ
ข้อจำกัดของมันคือมันต้องจบภายในหนึ่งห้อง
ผลงานการออกแบบของเขาจะออกมาเป็นยังไง มาร่วมติดตามไปกับผม และผมเชื่อเลยครับว่าความคิดในการออกแบบห้องของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน จะดีแค่ไหนถ้าภายในบ้านมีพื้นที่ที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ พื้นที่ที่ทุกคนสามารถมา enjoy ร่วมกันได้ พื้นที่ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตและการทำงาน รวมถึงบ่งบอกไลฟ์สไตล์และความเป็นตัวตนของผู้อยู่อาศัยได้ โครงการนี้มีการออกแบบห้องที่คำนึงถึงกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนวัตกรรม Elder Care นะครับ เช่นพื้นกันกระแทก ห้องน้ำที่ไม่มีธรณีประตู และมีราวจับอยู่ภายในนะครับ รวมไปถึงประตูที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับการใช้รถเข็นครับ ห้องนี้ถือว่าเป็น space สำหรับครอบครัวเลยนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของคุณเลย เราเรียกห้องนี้ว่าห้องดั่งประสงค์ครับ ภารกิจของเราในวันนี้เราจะมาร่วมกันค้นหาไอเดียการออกแบบ space แห่งนี้นะครับ โดย guest ทั้งสองท่านที่มีไลฟ์สไตล์และแนวความคิดที่โดดเด่นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในเวลาแค่ สอง อาทิตย์ เขาทั้งสองคนนี้จะออกแบบห้องดั่งประสงค์ออกมาเป็นแบบไหนครับ
ผมมองว่าบ้านมันน่าจะเป็นที่ที่เราทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่อยู่แล้วก็ออกไปข้างนอกอย่างเดียวอะไรเงี้ย มันควรจะมีที่ที่เป็น space ที่เราใช้สำหรับความคิดสร้างสรรค์สำหรับการทำงาน หรือแม้กระทั่งใช้เวลาอยู่กับครอบครัว บ้านมันควรจะเป็นที่ที่เราทำได้หลาย ๆ อย่าง ห้องดั่งประสงค์เนี่ยผมอยากให้มันเป็นห้องทำงานที่ไม่ใช่แค่สำหรับทำงานอย่างเดียว มันเป็นห้องที่สำหรับเก็บของสะสมก็ได้ เรามานั่งพักผ่อนเพื่อหา inspiration ก็ได้ หรือว่าเป็นห้องที่เราสามารถเอาสมาชิกในบ้านเนี่ยเข้ามานั่งเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันในห้องนี้ได้อะไรเงี้ย ก็ challenge สำหรับภารกิจนี้นะครับ ผมกับทีมงานเนี่ยมีเวลาสั้นเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้น ต้องทำทุกขั้นตอนเลยทั้งออกแบบแล้วก็สร้างมันออกมาจริงๆอะไรเงี้ยครับ มันค่อนข้างยากแต่ว่าก็สนุกแล้วก็อยากให้รอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับสำหรับ Man Cave เนี่ยจริงๆมันก็คือเป็นที่ที่เราเก็บของสะสม หรือว่ามันมีของที่เราชอบหลาย ๆ อย่างเนี่ยรวมมาอยู่ในห้องเดียว Mood and Tone ของห้องอะครับอย่างที่ผมบีบไปก็คือว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องทำงานที่สามารถจะโชว์ของสะสม เก็บของสะสมได้ด้วย แต่ว่าห้องนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้งานคนเดียวอย่างเดียว ก็อาจจะใช้งานของสมาชิกในครอบครัวได้ด้วย
Space สำหรับทำอะไรใหม่ๆในบ้านมันต้องเป็นอะไรที่เราชอบเนาะห้องดั่งประสงค์นี้ตั้งใจให้พื้นที่เนี้ยค่อนข้าง flexible อะฮะยืดหยุ่น ก็เลยอยากให้ห้องนี้สร้างประสบการณ์ร่วมใหม่ๆ ด้วยการพูดคุยกันผ่านการเครื่องดื่ม beverage ต่างๆ ผมอยากได้พื้นที่เนี่ยฮะเป็นพื้นที่ที่แบบ sharing กันระหว่างเราเพื่อนครอบครัว Beat and Beans เนี่ยมันก็ตอบโจทย์ตรงนี้ แล้วก็อยากได้motto บางอย่างก็เลยเป็น wording ครับว่าแบบเหมือนสนุกสนุกอันหนึ่ง let's party ชวนเพื่อนมาบ้านได้ สนุกกันในครอบครัวได้ อยากให้มันเป็นบาร์กึ่ง professional ครับ แล้วก็ผนังโดยรอบอยากได้เป็นตัวเหมือน material ใหม่ๆ อยากได้เป็นตัวซับเสียง แล้วก็ด้านหลังบาร์อยากให้มันมี material อันหนึ่งที่แบบมันเหมือนหลังคาลอนเอามากรุตัวที่แบบเป็นกำมะหยี่ไว้ซับเสียงนะครับผนังฮะอยากได้ที่เก็บของเยอะๆ
ครับเบื้องต้นหลังจากได้ฟังบีฟของคุณโตและคุณปิ๊นมาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยมีเอกลักษณ์ในการออกแบบห้องของตัวเองอยู่แล้ว โดยที่ผมได้เพิ่มความ modern luxury เข้ามาในห้องนี้เพื่อที่จะได้สอดคล้องกับส่วนอื่นๆในบ้านครับครับคุณโตอันนี้ก็เป็นแบบทั้งหมดที่ผมออกแบบมาให้วันนี้นะฮะ
ครับ
ตรงนี้คุณโตมีอยากปรับเปลี่ยนตรงไหนไหมครับ
วันนี้ห้องโอเคนะครับ ก็ภาพรวมผมชอบครับ มันเห็นวิวสวนด้านนอกด้วย แล้วก็ floor to ceiling ค่อนข้างสูงฮะ
ครับ
จากแบบที่เราคุยกันเนี่ยผมคิดว่าแบบนี้ค่อนข้างใกล้เคียงแล้วแต่ว่าผมติดอยู่ที่เรื่องของโทนสีอยากให้มีการปรับโทนสีให้มันดูสว่างขึ้นนะครับ
ได้เห็น guest ทั้งสองคนและงานออกแบบของทั้งคู่ไปแล้วนะครับ ผมอดลุ้นไม่ได้เลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วห้องดั่งประสงค์จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูห้องของคุณปินและคุณโตกันต่อเลยครับ
ครับ
ตอนนี้ที่ทำมาก็จะมีผนังดูดซับเสียงครับที่อยู่ด้านนี้
อืมเคาน์เตอร์นี้สูงเท่าไหร่ครับคุณเติ้ล
ตอนนี้ผมทำไว้หนึ่งเมตรครับน่าจะพอดีตัว
อ๋อหนึ่งเมตรเหรอครับ
ครับได้
โอ้หนึ่งเมตรไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าทำกาแฟเนี่ยผมขอวัดหน่อยนะ ไม่ได้เลยครับคุณเติ้ลอันนี้ผมขอแก้แล้วกันนะ
อืม ได้ครับโอเค
เพราะว่าถ้าทำกาแฟเนี่ยมันต้องเก้าสิบเซนเท่านั้นไม่งั้นเครื่องต่างๆมันจะไม่ perfect ครับ
อ๋อโอเค
ผมขอแก้ตรงนี้นะ
ได้ได้ครับ
โอ้เข้ามาในห้องที่คุณปิ๊นออกแบบไปแล้วนะครับ
ครับผม
พอจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับเนี่ย
ครับก็ใกล้เคียงแล้วครับน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือตรงนี้จะเป็นตู้โชว์นะครับ
อ่านี่นะครับ
ใช่เราเอาของสะสมต่างๆของเรามาวางได้ด้วยนะครับรวมถึงตัวโต๊ะทำงานที่จะเป็นโต๊ะทำงานยาวตลอดแนวนะครับสามารถมาทำงานศิลปะก็ได้หรือว่าเอาหน้าจอคอมพิวเตอร์มาวางหลายๆจอทำงานตัดต่อก็ได้ผมมองว่าห้องนี้มันเป็นฟังก์ชันห้องที่น่าจะมีอยู่ในบ้านยุคใหม่
ครับ อ่า ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณโตครับ
ครับสวัสดีครับแก๊ปครับอืม
อืม โอ้เข้ามานี่มันเหมือนกับค่อนข้างจะครบสมบูรณ์แล้วนะฮะนี่ข้างหลังก็มีพวก built-in เป็นช่องวางแล้วผนงผนังอะไรก็มีแล้วตรงนี้มีเคาน์เตอร์ด้วย
ใช่ ใช่ ครับ
นี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ก็ยังมีแก้อยู่ฮะเคาน์เตอร์เพิ่งปรับไป
อ๋อเหรอครับ
ให้เป็น เก้าสิบ เซนเพื่อง่ายต่อการทำกาแฟฮะ
อ่า
อืม
อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือผนังเนี่ยฮะเออทำไมมันถึงมีความเป็นซิกแซกอย่างนี้ฮะ
ครับ อืม ครับ อืม ใช่ผนังนี้เราเราเรียกว่า
ครับ
Tangle Wall คือเหมือนเหมือนรูปสามเหลี่ยมคือมันช่วยในการซับเสียงเวลาเราเปิดเพลงดังๆ
ก็ ครับ <laughs> ห้องนี้ก็ถือว่ามีความแตกต่างจากห้องของคุณปิ๊นทั้งในเรื่องของงานออกแบบแล้วก็โทนสีนะครับ
<laughs> อืม ครับ ครับ
ที่สำคัญคือเรื่องของสไตล์ character คือไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน
อืม
อ่าตอนนี้ห้องของคุณโตนำอยู่นิดๆครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูครับว่าตอนสุดท้ายพอ
ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วเนี่ยออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ตอนนี้ก็ครบ สิบสี่ วันหรือว่า สอง อาทิตย์แล้วนะครับ ถือว่าการออกแบบและการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าห้องดั่งประสงค์ของคุณปิ๊นและคุณโตจะออกมาเป็นแบบไหนครับ โอ้โห เสร็จเรียบร้อยครับพี่ปิ๊นครับ
ครับผม
โอ้โห
เรียบร้อยแล้วครับ
ครบเลยแล้วก็มันมีความเป็นตัวตนของพี่ปิ๊นแบบชัดเจนเลยนะฮะ
ครับก็จริงๆตรงนี้แหละก็คือมุมนี้ก็คือจะเป็นมุมไฮไลท์นะครับที่อย่างที่บอกโชว์ของสะสมทั้งของเล่นทั้งหนังสืออะไรต่างๆที่เราชอบ
ครับ อืม ฮะ
นะครับแล้วก็มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราในการทำงานด้วยวันนี้เรามองของที่เรารักเราชอบเราก็มีความสุขตรงนี้ก็เป็นจุดที่ที่ไฮไลท์เหมือนกันก็คือ
อืม มุมนี้ ครับ
ที่นั่งทำงาน
อืม
ที่เป็นโต๊ะทำงานยาวๆสามารถจะวางของทั้งต้นไม้ทั้งหนังสือ
ครับ
ทั้งอะไรต่างๆได้แล้วก็นั่งทำงานได้หลากหลายแบบนะครับในห้องนี้
อืม ครับผม อ่า
ครับ
แล้วเชื่อมโยงมาตรงนี้ โอ้นี่เห็นพรมของ Carnival ด้วย
ใช่ อ่ามีพรมนะครับมีพรมซึ่งทำมาจากเสื่อ
<laughs> อ่า
นะครับแล้วก็มี daybed
ครับ
daybed ตรงนี้ที่บอกว่าเน้นความเป็น Family ด้วย
อืม
นะครับก็คือคุณลูกมานั่งดูคุณพ่อทำงานก็ได้หรือว่าคุณลูกจะมานั่งทำการบ้านคุณพ่อมานั่งรอดูข้างในก็ได้อะไรเงี้ยครับเป็นห้องที่มันเน้น
ฮะ อืม ครับ อืม
space สำหรับ Family ด้วยอันนี้ก็จริงๆเป็นฟังก์ชันที่ผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่
ครับ
นะครับแต่ว่าตัวห้องเองเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนตามการใช้งานของแต่ละคนได้แล้วก็แน่นอนมันอยู่ติดกับสวน
อืม โอ้โห หอมมากเลยครับพี่โตครับ
ครับ
อืม เออ อันนี้ผมขอสั่งเลยได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลยครับ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำให้ทานเลยครับ
ครับผม นี่ก็คือห้องที่พี่โตแต่งเรียบร้อยแล้วภายในเวลาสอง
ครับ
อาทิตย์นะครับ
ครับ
Beat and Beans
ครับ
อืม กาแฟรสชาติดีมากเลยครับอืมมองไปข้างนอกแม่ก็เห็นสวนบรรยากาศดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
ครับ ครับ
อยากให้พี่โตเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการเชื่อมโยงกันหรือความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวในรูปแบบไหนได้บ้างครับ
อืม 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 ครับ ใช้จุดเด่นของห้องนะครับก็คือติดสวน
ครับ
เราคิดว่าวันหนึ่งสมมติถ้าคนในครอบครัวฮะคุณพ่อทำกาแฟคุณแม่รดน้ำต้นไม้อยู่ข้างนอก
อืม ครับ
อยากให้เกิดการมองกันมีปฏิสัมพันธ์กันและชวนมาแบบมาจอยร่วมกันอาจจะไม่ต้องอยู่ในที่เดียวกันแต่เห็นกันได้
อืม ฮะ อืม
หรือคุณลูกอาจจะมานั่งดูคุณพ่อทำกาแฟฟังเพลงไปด้วยอาจจะแชร์ลิงเพลงร่วมกันก็ได้
ครับ อืม
ก็เลยเป็นห้องไว้สำหรับ Family Room ที่ไม่ใช่แค่ห้องครัว
ครับ
เป็นห้องแบบเนี่ยห้องกาแฟห้องฟังเพลง
อืม
มาดู shelf กันดีกว่าครับ
ครับผม
shelf นี้ภูมิใจนำเสนอมาก
อืม
หลักการของการทำบาร์ฮะคือ top ต้องโล่งการที่จะมี top โล่งได้ต้องมีที่เก็บของให้มันไม่งั้นมันจะมารกบนนี้
อ๋อ <laughs> ครับผม
เราก็ง่ายๆฮะก็ทำ shelf ที่อาจจะเห็นสองอย่างไอ้ที่โชว์ก็คือตั้งใจโชว์ก็สวยไปเลย
อืม ครับ
ส่วนอย่างเมล็ดกาแฟอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้โดนแสงแดดสักทีเดียวแล้วก็มาเก็บใน
อืม
shelf ลับนี้อ่า
อ๋อตรงนี้ไม่ทำเป็น
shelf พวกนี้ก็สามารถเปิดได้
ครับได้เห็นห้องทุกมุมครบถ้วนแล้วนะครับพี่
ครับ
อยากจะชิมกาแฟสักนิดหนึ่งมีไหมครับพี่โตครับ
อืม ได้เลยครับ ภารกิจนี้สนุกมากครับไม่ได้เครียดอะไรขนาดนั้นเลยใช้ความรู้สึกว่าอยากทำยังไงให้มันออกมาตรงกับโจทย์ตรงกับบ้านนี้มากกว่าก็เลยหาว่าบ้านนี้มันขาดอะไรก็เลยคิดว่าเออบ้านนี้มันน่าจะขาดห้องฟังก์ชันแบบนี้เอาห้องดั่งประสงค์เนี้ยมาปรับให้เป็นที่สำหรับนั่งฟังเพลงทำกาแฟสิ่งที่อยากให้เอาไปใช้ก็คือให้วิ่งตรงไปที่ประสบการณ์แต่ละคนว่าอยากได้ห้องทำอะไรแล้วก็เอาสิ่งนั้นออกมาทำเป็นดีไซน์ห้องนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆอะมันก็เป็นบาร์หนึ่งอันเล็กๆถ้าวันนึงเราอยากแบบเปลี่ยนเป็นห้องอะไรอย่างอื่นก็สามารถเอาตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นได้หมดเลย
ก็รู้สึกยินดีมากนะครับที่ได้มาทำภารกิจนี้นะครับแล้วก็สำหรับห้องนี้เองเนี่ยมันก็ inspiration มาจากการทำงานของผมเองที่ผมอยากจะมีห้องนั่งทำงานแล้วเราก็สามารถจะดูของสะสมไปด้วยแล้วเราก็สามารถที่จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวได้ด้วยเพราะฉะนั้นห้องนี้เองมันก็เป็นห้องดั่งประสงค์ที่สร้าง inspiration ให้กับคนอื่นด้วยสำหรับใครที่ซื้อบ้านโครงการ SC Asset เนี่ยก็สามารถจะเอาไปเลือกเอาไปตกแต่งในสไตล์ของตัวเองได้หรือว่าฟังก์ชันการใช้งานของแต่ละคนได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับมุมมองการออกแบบห้องของคุณปินและคุณโตที่เปลี่ยนให้ห้องที่ใครหลายๆคนเรียกว่าห้องอเนกประสงค์กลายเป็นห้องดั่งประสงค์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และกลายเป็นพื้นที่ของทุกๆคนในบ้านอย่างแท้จริงนะครับถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่มี space ที่มาพร้อมฟังก์ชันและนวัตกรรมที่ดีนะครับที่บางกอก บูเลอวาร์ด ซิกเนเจอร์และบางกอก บูเลอวาร์ดบน สิบสอง ทำเลศักยภาพที่นี่เรามีห้องดั่งประสงค์ให้คุณออกแบบได้ในแบบที่เป็นตัวคุณเลยนะครับที่สำคัญยังช่วยเติมเต็มประสบการณ์ของคุณและคนในครอบครัวอีกด้วยครับเอ๊ะผมชักจะสงสัยแล้วสิครับว่าห้องดั่งประสงค์ของคุณเนี่ยจะเป็นแบบไหน Perspective ห้องดั่งประสงค์